ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาปอกมะม่วงสุกทานกันนะครับว่าเป็นอย่างไรมาดูมาชมกันเลยครับ นี่ครับลูกสวยงามนะครับมะม่วงสุกครับ หอมมาก ดูครับ มะม่วงสุกนะครับนี่ครับ ซึ่งภาษา ทาง ฝรั่งเขาจะเรียก mango mango นะครับแต่ภาษาไทยเราเรียกมะม่วงมะม่วงครับโอเค เรามาปอกกันเลยนะครับว่าจะรสชาติจะเป็นอย่างไร ขออนุญาตครับ นี่เรามาปอกกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เนื้อในฉ่ำครับ เนื้อในฉ่ำมากมากเลยครับเราค่อยๆปอกกันนะครับเพราะมะม่วงสุกนี่ต้องค่อยๆปอกนะครับ นี่ ดูเนื้อในครับฉ่ำหน้าหวานครับ คงจะอร่อย นี่ครับ ค่อยๆปอกไปนะครับ ตอนนี้ครับโอ้โหนี่ถ้า ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะอร่อยครับน่าจะหวาน อืมเย้ายวนมากครับ น่าทานมาก เราจะมาปอกสักสองลูกก่อนนะครับเดี๋ยวทานให้หมดสักสองลูกพอ ครับ นี่ซื้อมานะครับไม่ใช่ต้นของตัวเองของตัวเองหมดไปแล้วครับผม นี่ซื้อมาจากตลาด ต้องปอกเปลือกให้หมดก่อนนะครับค่อยๆปาดเป็นชิ้นๆใครอยู่ใกล้มาทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ารสชาติ มะม่วงสุกนี่เปรี้ยวก็มีนะครับบางเจ้าเปรี้ยวนะครับ แล้วแต่ว่าอันนี้เราจะเป็นยังไงเรามาชิมกันดูก่อนนะครับ ว่าจะเปรี้ยวหรือว่าหวาน ถ้าเปรี้ยวเราจบกันข่าว จบข่าวเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาคืนแม่ค้า เขาโฆษณานักหนาว่ามะม่วงของเขาหวาน ต้นเขาเองนะครับ เดี๋ยวก็รู้ ถ้าเกิดหวานแม่ค้าคนนั้นได้ขายต่อ นี่นะครับปอกแล้วก็ปอกตรงนี้ ข้างในเขาจะมีแกนนะครับหรือว่าเมล็ดของเขานะครับแล้วก็ปอก ต้องคอยระวังมือด้วยนะครับ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ขออนุญาตเดี๋ยวเราจะทำ เป็นแว่นๆเป็นชิ้นนะครับนี่ นี่โอเคนี่ครับ เดี๋ยวค่อยชิมกันนะเดี๋ยวค่อยมาชิมกันว่าเป็นอย่างไร มันมีคมมากนะครับต้องค่อยๆระวัง นี่ครับก็ค่อยๆหั่นชิ้นลงไป หั่นพอดีคำที่เราจะทานนะครับ ใหญ่มากก็ไม่ดี อืมโอ้นี่ยาวๆเลย นี่เป็นเมล็ดเขา เนี่ยไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะปอกลูกต่อไปก่อนนะครับเอาลูกไหนดี ลูกนี้แล้วกัน เดี๋ยว สวยหัวมันกันครับผม ไปดูรสชาติจะเป็นโอ้ลูกนี้สวยมากเลยครับลูกนี้สวยมาก อือหือ ลูกนี้รู้สึกว่าหอมกว่าลูกนั้นหอมกว่าลูกแรก หอมมากครับเนื้อสวยมาก อือหือ อือหือ มะม่วงสุกนี่ต้องค่อยๆปอกนะครับเพราะว่า ใช้มีดปอก ใช้มีดฝานเปลือก เพราะว่าเนื้อเขาจะเละนะครับถ้าเราปอก ไม่ระมัดระวังก็จะเสียมันจะไม่สวย จริงก็ทานได้ครับถ้าทานเองนะครับ ก็จะปาดปึ๊ดเลยครับเอาง่ายๆเลยครับ ใช้ช้อนตักเลย แต่นี่เรา ต้องค่อยปอกละเอียดหน่อยครับ ปอกให้ สวยงามนะครับการทำคลิปทำอะไร นี่จะปอกไว้เผื่อลูกเลยนะครับ เผื่อลูกกลับมาจากโรงเรียนจะได้ทานด้วย เนื้อสวยมากครับแต่รสชาติเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันตอนรสชาตินะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ภาวนาขอให้หวานนะ ถ้าไม่หวานพรุ่งนี้แม่ค้าเนี่ยโอ้ยโฆษณาเกินจริงนะถือว่า ไม่ได้ไม่ได้นะครับถือว่า ไม่ตรงปกก็เรียกไม่ตรงปก ขออนุญาตใช้มือนะครับมือนี้ล้างแล้วนะครับล้างแล้วเนี่ยล้างล้างเรียบร้อย เนื้อสวยมากครับลูกนี้เนื้อสวยมากเหลืองเหลืองทองนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเหลืองอร่ามนั่นเอง หอม แค่ดมก็น้ำลายสอแล้ว นะครับเดี๋ยวลองดูลองดูครับว่าเป็นอย่างไรรสชาตินะครับ รสชาติแต่ว่ากลิ่นของเขาน่าจะหวานครับกลิ่นเพราะกลิ่นเปรี้ยวเลยเขาจะมีออกเปรี้ยวนี่กลิ่นเขาหวาน หรือว่าเราทำงี้ก็ได้วิธีปอกมะม่วงนะครับเราก็ทำเป็นนี้ก่อนก็ได้เป็นช่องก่อนก็ได้นะครับ นี่ นะทำช่องก่อน แล้วเราก็มาตัดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยตัดอย่างนี้นะฮะ พอดีคำ เพราะเขาค่อนข้างจะลื่นระวังมีดนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็มาฝาน นี่ครับ ฝานในลักษณะนี้ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับถนัดยังไงก็ได้นี่ครับเขาก็จะเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมกันเดี๋ยวได้ชิมกัน ปาดลายยาวแล้วก็ปาดลายขวางนะครับ แล้วก็ปาดลายขวาง สิ่งสำคัญคือต้องระวังก็คือมีด นี่โอเคแล้วเราก็มา ฝานเลยนี่ครับประมาณนี้ค่อยๆนะครับค่อยๆลองมีดนี่นะ นี่อือหือ เราก็จะได้มะม่วงที่สวยงาม อืม ตรงนี้มีอะไรอ่ะ รู้สึกตรงนี้จะมี ชิ้นนี้มีมีนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรเราปาดออกได้ นี่ดูความสวยน่าทานไหมครับ พี่น้องเอ้ย นะชิ้นตรงนี้ชิ้นมีปัญหานิดหนึ่งอยู่นะครับเอาออกก่อนนี่ เราสามารถปาดออกได้ครับ ลูกสาวเห็นลูกสาวจะไม่ทาน อืมขออนุญาตใช้มือนะครับเนี่ยมืออาจจะเลอะนิดหน่อย แต่มือล้างแล้วนะครับสะอาด อืม ยั่วๆครับ ก่อนชิมเม็ดดูก่อนนะครับจะหวานไม่หวานเดี๋ยวที่เม็ดลองดูก่อน นะครับเม็ดเขานะเม็ด โอ้โห ไม่อยากพูดเลย นี่เมล็ดนะครับนี่เนื้อเขาติดอยู่ อืม โอ้ยสุดยอดสุดยอด หวานจริงๆครับสมแล้วครับพรุ่งนี้แม่ค้าได้ขายอีก อืม ต้องมีข้าวเหนียวมะม่วง อืม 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 ครับชิ้นชิ้นพอดีคำ อืม หมดแล้วครับ อืม อืม คำใหญ่โตๆอืม พรุ่งนี้เช้าต้องไปเอามาอีก เดี๋ยวจะ ไปขอซื้อข้าวเหนียวมาด้วยเขามีข้าวเหนียวขาย นะครับผมมะม่วงไม่หวานก็เลยไม่กล้าซื้อมา ทำใหญ่ครับทานด้วยกันนะครับผม อืม อืม อืมใหญ่ๆเลยครับ อืม อืม ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมขออนุญาตไปล้างมือก่อนครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับทุกท่านที่ให้การรับชมขอบคุณมากครับ อร่อยจริงๆ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับผม